เอ็นอยู่นี่
เออโอเค ใช่ อ่าค่ะ
มันไม่ออกไม่เอาเลยอืมเดี๋ยว ฮะ
อ่า พอ เออยู่ไหน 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 เออยู่ไหน
เอ๊
หาตัว เอ ตัวเอ
ะเด็กหนูนี่
เออ เอาเลย อืม อีก เออยู่ไหน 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 อืม
ทำแยกเกิดมาเยอะ
เอาเลย เออีก เออีก เดี๋ยวคุณครูจะตรวจนะ โอเค โอเค มีอีกไหม ดูดีๆ ตรวจดีๆก่อน ตรวจดีๆก่อน
เฮ้ย
เอ้ย
ไม่ได้ไง
เอ้อ
มันให้ง่ายไง
ลืมเปล่า
ไม่ใช่มันให้นี่ไง
เอ้ย ลืมมากกว่า
จิตแล้ว
อ่า ตรวจสิ ว่ามี เอ อีกเปล่า มีไหม
ไม่มี
ไม่มีแล้ว ถูกหมดแล้วใช่ไหม
โอเค
เดี๋ยวคุณครูจะขอตรวจนะ โอเค เดี๋ยวคุณ
น้องเจ๊ทำไมเอาไปเจนอนอยู่ เอาไปเจนอนดูเรียนเลย
โอเค
เป็นบัวแดด
อ่า Rainbow Dash
เอ้าทำไมสีแดง ยังไม่ได้ทำไมสีนี้
<laughs> อ่า ตัด Rainbow Dash เหรอ
เอาเอ้ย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 
<laughs> Rainbow Dash ออกไปเปล่า <laughs> ออกถนนไปเปล่า
เฮ้ย
<laughs> โอเค
เรนดี้โบลาฮอเตอร์
Twilight Sparkle โอเค โอ้
เดี๋ยวเจ็ด
สุดยอด จะตรงไหมคะเนี่ยจะตรงไหม
เอ๊ะเดินดิ
เออ Upper Jazz Upper Jazz จับให้ดีๆ จับให้ดีๆ เออ โอ้โห ตรงไหมครับ ไหนขอดูสิ
โอ้
โอ้โห เก่งขึ้นเยอะเลยครับโอ้โห
เอาไป ชัวร์
สุดยอด